ไฟพะวงลงเฝ้าสาวเจ้าบางปะกงข้างเวงงลงเกอเกอหาโอเวรกรรมจำพรากจากไปไกลตา ในอุรา ระทม
โรงพยาบาลบางปะกงนะครับก็เป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด 90 เตียงครับ ดูแลรับผิดชอบประชากรในเขตอำเภอบางปะกงประมาณ 90,000 คนฮะมีบุคลากรประมาณ 300 ท่าน แล้วก็มีแพทย์ 16 ท่านนะครับ ตัวหมอเสกเนี่ยก็ มาทำงานที่โรงพยาบาลบางปะกงตั้งแต่จบแพทย์เลยนะครับจนกระทั่งได้จบเวชศาสตร์ครอบครัวมาเป็นแพทย์เฉพาะทางแล้วก็กลับมาทำงานในพื้นที่นะครับก็ได้ดูแลงานส่งเสริมสุขภาพดูแลผู้สูงอายุนะครับที่ผ่านมาส่วนตอนนี้หมอเสกรับหน้าที่เป็นเลขาขององค์กรแพทย์นะครับเป็นประธานคณะกรรมการพัฒนาศักยภาพบุคลากรเสกก็ทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่คนอื่นได้ดีครับเข้ากับชุมชนได้ดี มีส่วนเข้าไปประสานงานข้างในชุมชนเยอะครับ
ค่ะเมื่อพูดถึงคุณหมอเสกสรรไข่เจริญนะคะจากการที่ได้ร่วมงานกันมาเนี่ยคุณหมอเป็นคุณหมอรุ่นใหม่ไฟแรงนะคะมีวิสัยทัศน์แล้วก็สามารถนำเทคโนโลยีมาใช้ในการดูแลผู้ป่วยในชุมชนได้เป็นอย่างดีจากตัวอย่างที่เห็นได้ชัดๆก็เช่นการใช้ LINE Official Account มาใช้ในการสื่อสารกับผู้ป่วยที่ติดบ้านติดเตียงหรือว่าอยู่ที่บ้านนะคะทำให้ เราสามารถใช้การดูแลเนี่ยเข้าถึงตัวผู้ป่วยได้อย่างรวดเร็วแล้วก็สะดวกกับ สภาพชีวิตความเป็นอยู่ของคนไข้ที่อยู่ในชุมชนค่ะ
คุณหมอเสกสรรนะคะก็ได้ร่วมงานกันมาตั้งแต่ปี 2560 ในเรื่องของการดำเนินงานปฐมภูมินะคะคุณหมอเนี่ยก็มีส่วนร่วมในการเปิด PCC ที่บางปะกงเป็นแห่งแรกแล้วก็คุณหมอเนี่ยมีส่วนร่วมดำเนินการวางแผนในการพัฒนาระบบปฐมภูมิในอำเภอบางปะกงแล้วก็คุณหมอเนี่ยได้เป็นคณะกรรมการคปสอ.ของอำเภอแล้วก็เป็นคณะกรรมการพชอ.ของอำเภอบางปะกงซึ่งช่วยเหลือดูแลในเรื่องของ การดูแลผู้ป่วยกลุ่มเปราะบางคุณหมอเนี่ยเป็นผู้นำในการพัฒนาระบบปฐมภูมิในอำเภอได้ร่วมกับรพสต.ในการดำเนินการเยี่ยมผู้ป่วยที่มีปัญหาในระดับที่ต้องดูแลมากขึ้นอีกระดับหนึ่งค่ะ
สวัสดีลุงดูหมาให้ด้วย
พี่เสกนะคะก็คือเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจที่สำคัญของพวกเรานะคะแล้วก็สำหรับแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวอีกหลาย ๆ ท่านนะคะพี่เสกนะคะก็คือเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราแล้วก็กับบุคลากรในโรงพยาบาลบางปะกงทุก ๆ ท่านนะคะมีความเหมาะสมที่จะเป็นแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวตัวอย่างนะคะแล้วก็แพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวดีเด่นค่ะ
ตลอดระยะเวลา 5 ปีในการเป็นแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว นายแพทย์เสกสรร ไข่เจริญ ได้สร้างสรรค์ผลงานไว้มากมาย ทั้งในด้านพัฒนางานบริการ ผลงานด้านวิชาการ สร้างคุณประโยชน์เป็นที่ประจักษ์แก่สังคม และวงการแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว จึงสมควรได้รับคัดเลือกเป็นแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวดีเด่น สาขานวแพทย์ ประจำปีพุทธศักราช 2564 รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์